อืมอันนี้อร่อยอยู่
เฮ้ยดิ ดิอร่อยขนาดไหน
โอ้กินได้เนี่ย
อืม กินโชว์ดิกินโชว์ดิ
อันนี้ ปลา
อืม
เนื้อปลาเน้นเน้น
วาย
เน้นเน้น
ได้ไหม อืมเป็นไง
แบบ
รสชาตินี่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 
อ๋อเนื้อเหรอ
อืม นี่สิพริกพริกแกงไม่ได้ใส่พริกไอ้นี่ ไงล่ะ นะหอมไหม ขึ้นเลยนะ
ไม่ได้
นี่ล่ะ
อร่อย กินแล้ว
อืมหมูสามชั้น ผัดพริกแกง
อร่อยสุด
โอเค
ไข่ผัดใบเหลียง
อะไรนะ ฮะ
ไข่ผัดใบเหลียง
ใบเหลืองเป็นยังไงวะ
ใบเหลียง
ใบเหลียง
ใบเหลียง ใบเหลียงอาหารใต้
อืม
ใบเหลียงนิดๆหอม
อร่อย
ช่ำ
เหลืออย่างเดียวข้าวไอ้นี่ ข้าวจากบ้านเก่าไม่ได้มีหม้ออุ่น
ๆก็เพิ่งหุง
อืม ไม่ได้ตักอุ่น
เพิ่งหุงตอนเที่ยง
กินได้ เพราะไม่ไว้หุงให้ สหายสี่ขา